จะไม่แตก
ค่ะ
มันจะมีลูกแค่ลูกเดียว แต่ถ้าเราเด็ดยอดเนี่ยแขนงมันแตก3แขนงเนี่ยมันจะมี3ลูก
ค่ะ
นะเนี่ย นี่คือยอดถ้ามีประมาณ1 2 3 4 5เงี้ย5ใบเงี้ยเนี่ย
เราก็เด็ดนี่เลยใช่ไหม
เราก็เด็ดยอดอันนี้เด็ดเลย
จ้ะ เด็ดเลยนะคะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้ต้นที่มันโตแล้ว
แขน งที่1อ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาไว้ เขาจะเอาแขนงที่2ที่3
อันนี้คือแขนงที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งนี่เด็ดออก
ที่ 4 เอานี่
อันนี้ต้นแขนงต้น
ไม่ เด็ดยอดเฉยๆเด็ดยอดเลย
ค่ะ 1 2 3 4 5 นี่
ใช้มือเด็ดนั่นแหละ
จ้ะ
เด็ดยอดเลย เด็ดธรรมดาเด็ดเหมือนเด็ดผักธรรมดา นี่เหมือนกันเด็ดยอดเลย เราดูว่าแขนงมันจะแตก1 2 3 4 เราก็เด็ดตรงนี้
3 4
เด็ดยอดเลย นั่นแหละ
นี่
เดี๋ยวแขนงเขาจะได้แตก
ค่ะ
เวลาแขนงแตก แขนงที่1เนี่ยส่วนใหญ่เขา
ไม่เอาไว้
ไม่เอาไว้ลูก
ใช่ค่ะ
แต่เขาจะแล่นออกไปไม่เป็นไรแขนง2เนี่ยเราก็เอาไว้ลูก เราก็นับข้อไปข้อที่เท่าไหร่ล่ะใช่ไหม
ค่ะ
12ถึงเท่าไหร่15เนี่ยใช่ไหม
ค่ะแขนงที่หนึ่งนี่เราเอาออกเลยได้ไหมด็อกเตอร์
ไม่ต้องเอาออก
ปล่อยเลยนะ
ปล่อยให้เลี้ยงต้นได้
จ้ะ
แมลงเนี่ยเป็นแมลงสามารถจับได้ก็จับ
ค่ะจับได้
นะ
ค่ะ
พวกด้วงพวกอะไรเนี่ย อ้าว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ที่สวนของ มูลนิธิ ดร.กร สุขเกษมซึ่งได้ทำการ หยอดแตงโมพันธุ์ซอนย่าพลัด ควบคู่ไปกับการปลูกทุเรียนบนโคกทุเรียน นะคะเพื่อเราได้หยอดทดลองในครั้งนี้ ปรากฏว่าแตงโมได้โตถึงขั้นที่เราสามารถจะเด็ดยอดออกได้ เพื่อให้ได้แตงโมหลายๆเถา
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ เพื่อให้ได้ลูกใหญ่ๆวันนี้เราได้ทำการเด็ดยอดแตงโม ต้น หลักออกแล้ว นะคะและนี่คือแขนงที่ได้งอกออกมา
แตกยอดใหม่เนาะ
แตกยอดใหม่แล้ว2แขนงนะคะ คือข้อที่1ข้อที่2นี่ค่ะเราเด็ดออกแล้วเพื่อจะได้ทดลองดูว่า จะไปในทิศทาง ใดตามที่เราได้ต้องการนะคะคือ1ได้แตงโมหลายเถา2ได้แตงโมผลที่ใหญ่
สมบูรณ์
สมบูรณ์นะคะ แตงโมที่เราปลูกนี่คือซอนย่าพลัดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นอื่นอีกนะคะอันนี้คือ เราได้เด็ดออกแล้วเนาะ
เด็ดออกไปแล้ว
ค่ะ
แตกยอดแขนงที่สี่
เริ่มจะแตกแขนงอีกค่ะ เดี๋ยวดูต้นโน้นค่ะต้นโน้นต้นโน้น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นต้นเดี่ยว เดี๋ยวเราจะทำการปลูก ซ่อมแซมอีกนะคะ ซึ่งจะมาเป็นรุ่นๆเราก็จะนับนะคะแขนงเริ่มแตกแล้วนี่น้องติ๊กแขนงเริ่มออกแล้วค่ะนี่แขนงที่หนึ่งได้เนี่ยแขนงที่หนึ่งที่สอง
แตกยอดแล้วใช่ไหม อ๋อ
เห็นไหมคะ นี่ค่ะแขนงเริ่มออกแล้ว เราเด็ดยอดนะ เด็ดยอดไปเลย ค่ะ ซึ่งนะที่พื้นที่ที่เราได้เพาะปลูกนี่มันจะมีแตงโมหลายรุ่นค่ะแต่นี่รุ่นแรกที่เราได้ปลูกนะคะ
ปลูกมาตั้งแต่ที่28เนาะ
ค่ะ โอกาสหน้าเราคงจะได้ เห็นว่า แตงโมเราจะต้องโตกว่านี้ มียอดมีดอก มีแขนงเยอะกว่านี้นะคะ และลูกใหญ่ด้วย <laughs> ซึ่งขณะนี้เราได้ทำการให้ปุ๋ย บำรุงทางรากแล้วนะคะเป็นวันที่2บำรุงต้นใบค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ น้องติ๊กด้วยค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ เพื่อป้องกันแมลงมากัดกินใบของต้นแตงโมหรือใบแตงโมนะคะเราจะทำการผสม
RD2551
ไป RD 2551ปริมาณอัตราคือ1 cc นะคะ
อันนี้คือ1 cc
1 cc ใส่ลงไปนะคะ
น้ำ16 ลิตร
16 ถึง 20 ลิตรนะคะใช้ได้ถังฉีดพ่น นะคะเพื่อ ฉีดเฉพาะต้นที่แมลงได้เกาะ กินใบค่ะเดี๋ยวติดตามการ สาธิตนะคะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดร.กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกล่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี ปลูกอะไรอยู่หรือคนงาม ดร.กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน